สวัสดีครับ พบกันอาทิตย์นี้เป็นวันว่างของผมพอดีนะครับ เช้าๆกับกาแฟแก้วโปรดทานง่ายครับ ละลายทั้งในน้ำร้อนแล้วก็ในน้ำเย็น เดี๋ยววันหลังผมจะคุยให้ฟังนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับชวนชมครับ แต่ว่าชวนชมเนี่ยดอกเขาออกนะครับ อันนี้ สวยขึ้นโต๊ะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ชวนชม3สีที่เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็จะตอนนี้ดอกก็จะเริ่มเล็กลงแล้ว เพราะว่าเราปลูกแบบบอนไซนะครับ ผมจะต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาเพื่อให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นนะครับ ในวันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับชวนชมครับ จะมาอัปเดตกันสักเรื่อง2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องนี้ครับ ฝักชวนชมเนี่ยนะครับ มันเริ่มแตกแล้วครับ แก่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจากคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะเป็นเมล็ดออกไป แล้วก็จะเริ่มทำการ แจกในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนนะครับ ให้เวลาผมนิดนึง คือตอนนี้ผมมาเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ เพราะฉะนั้นเวลาผมก็อาจจะน้อยลง คลิปผมแทนที่จะมีสัก2อาทิตย์2คลิปครั้งใน1อาทิตย์เนี่ย แล้วก็เคยคิดว่าจะเป็น3ครั้ง อาจจะมีไลฟ์สดขายต้นไม้บ้างขายอะไรต่างๆบ้างนะครับ ขายกาแฟขายกลูต้าขายอะไรก็ได้ที่ผมทานแล้วดีเนี่ย ผมก็จะมาแนะนำในวันเสาร์ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ผมเพิ่งจะเรียนรู้แล้วก็เริ่มทำการขายทำธุรกิจ ซึ่งผมเห็นว่ามันดี ก็จะเดินต่อไปให้เร็วนะครับ เพื่อมีผลงานแล้วจะได้มาเล่าสู่กันฟัง หลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องธุรกิจเศรษฐกิจ เพราะความจนมันน่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่กลัวที่จะเหนื่อย นะครับ ผมทำได้ทุกอย่างและผมทำได้ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็ทำได้ นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแจกกลับไปตามซองที่ ท่านส่งมากันนะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับ ผมเนี่ย เป็นพ่อบ้านสายมูหรือสายบุญนะครับ ผมชอบห้อยพระ แล้วก็ตะเวนห้อยพระ แต่ความที่ผมเนี่ย ลุยนะครับ ลุยมากๆ เพราะผมก็จะไม่ใส่ของมีค่า ผมก็จะใส่สร้อยสแตนเลสบ้าง สร้อยเงินบ้างอะไรบ้าง มันก็จะมีเหงื่อ แล้วก็ถ้าเราใส่ทุกวันเนี่ยเราไม่รู้ถึงความแตกต่างหรอกครับว่า สีมันเปลี่ยนไปนะครับ พอดีผมเคยทำนะครับ ผมใช้วิธีง่ายๆนะครับ ล้างสร้อยสแตนเลสนะครับ จากสีที่เป็นหมองคล้ำเนี่ย อย่างที่บอกครับใส่ทุกวันมันไม่เห็นถอดทุกวันมันก็ไม่เห็น แต่พอล้างแล้วมันเห็นว่ามันสวยใสแฮะ แล้วมันไม่ยาก ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเลือกมาอีก2เส้นนะครับ มาทำให้ดูกัน ว่า ล้างก่อนล้างเป็นยังไง ล้างแล้วเป็นยังไงด้วยวิธีง่ายๆ เราก็จะมีสร้อยที่สะอาด แน่นอนครับ ต้องสะอาด ที่สำคัญคือสวย มันอาจจะไม่เหมือนใหม่ เพราะว่าการออกจากโรงงานเนี่ยมันก็อาจจะมีเคลือบน้ำมัน เคลือบชแลก เคลือบแลกเกอร์นะครับ แต่ของเราเนี่ยสวยสะอาด แล้วก็ใส ใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ เป็นวิธี DIY ของผม ซึ่งคนอื่นก็ทำกันมานานแล้วล่ะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันครับ อันนี้นะครับ เป็นสร้อยที่ผมเคยล้างมาแล้ว1ครั้ง ส่วนทางขวาเนี่ย เป็นสร้อยที่เก่าเก็บนะครับยังไม่เคยล้างสังเกตให้ดีครับว่าสีจะต่างกันพอสมควร เราสามารถใช้น้ำร้อนจากกระติกน้ำได้นะครับแต่ผลมันออกมาเนี่ยยังไม่ดีพอครับ ผมทำให้ดูนะครับ ผมเลือกใช้วิธีนี้ครับผมเลือกใช้แก้วสีขาวนะครับเพื่อให้เห็นชัดๆผมจะใช้น้ำค่อนแก้วนะครับเกือบไปทางเต็ม ใส่ไปในไมโครเวฟ ผมเน้นนะครับว่าการใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วไมโครเวฟให้เดือดเนี่ยอันตรายมากเพราะฉะนั้นผมจึงใช้ฝาพลาสติกเนี่ยใส่ลงไปด้วยครับอันตรายก็เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่อะไรไปเลยเนี่ยนะครับน้ำจะเดือดอยู่ในแก้วแบบนั้นพอเราเอาแก้วออกมาถึงแม้ว่าเราจะใส่ช้อนใส่ส้อมใส่ชาใส่กาแฟลงไปมันจะระเบิดฟู่ขึ้นมานะครับอันตรายมากครับอย่าทำนะครับผมจึงเลือกใช้ฝาพลาสติกเนี่ยใส่ลงไปด้วยเหมือนเราต้มมาม่าครับ มันจะต้องมีวัสดุบางอย่างอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็จะช่วยลดความร้อนลงไปได้บ้าง ผมจะใส่สร้อยนะครับที่สกปรกใส่มานานแล้วเนี่ยนะครับสกปรกจากการใส่ในคอเราเนี่ยนะครับไม่ได้ไปเลอะอะไรเลย อันนี้จะให้เปรียบเทียบก่อนนะครับว่าก่อนที่จะทำเนี่ยน้ำจะใสแบบนี้นะครับโดยเลือกใช้แก้วสีขาวจะเห็นได้ชัดขึ้นครับ ผมใช้ตะเกียบนะครับลงไปคนเพราะว่าเป็นไม้แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันไม่ลามมาถึงมือนะครับคนไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าน้ำมันจะเริ่มมีสีนะครับอ่อนๆ จากนั้นผมจะใช้ซันไลต์นะครับหรือน้ำยาล้างจานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ขอเป็นน้ำยาล้างจานนะครับเป็นสบู่เนี่ยผลมันการทำความสะอาดมันยังไม่ดีพอครับสัก2หยดสำหรับ1แก้วครับ ทำการคนต่อไปนะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำนะครับเริ่มขุ่นขึ้นแต่ว่าความสกปรกที่ฝังอยู่ในซอกของสร้อยนั้นนะได้ออกมาแล้วครับ จากนั้นนะครับผมจะเอาสร้อยขึ้นมาแล้วก็เอาแปรงสีฟันเนี่ยขัดอีกทีครับ ขัดตรงนั้นก็ได้หรือความจริงนะครับเอาขึ้นมาขัดข้างบนเลยก็ได้นะครับให้ครบทุกข้อแล้วก็ใส่ลงไปกวนใหม่ครับแต่ของผมจะทำให้ดูตรงนี้มันร้อนครับก็เลยดึงขึ้นมาได้ทีละน้อย ร้อนมากอยู่เลยนะครับขนาดขึ้นมาประมาณ2นาทีแล้วเนี่ย แล้วก็ลงไปล้างต่อนะครับ กวนแรงๆหมุนให้ทั่วนะครับสักพักหนึ่งนะครับ หากท่านชื่นชอบการปลูกต้นไม้รักดอกไม้รักบ้านและการตกแต่งสวนชอบที่จะปรับแต่งหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยตนเองหรือแม้แต่การทำอาหารและการท่องเที่ยวผมมีเรื่องราวต่างๆที่เข้าใจได้ง่ายๆในแบบของผมและสามารถทำได้ทุกๆคนให้ท่านได้เลือกชมที่ช่องพ่อบ้าน DIY by Kij ครับ ขอให้พิมพ์ DIY by Kij ตามนี้นะครับ DIY by Kij จะเว้นวรรคหรือติดกันก็ได้ใน Google ครับหรือ ตามนี้ครับ E3 for home Hashtag ก่อนนะครับ Hashtag E3 for home หรือ E3 for home จะพิมพ์ติดกันหรือเว้นวรรคก็ได้ครับ Search ใน Google ท่านจะได้พบกับช่อง DIY by Kij และผลงานอีกมากมายที่ผ่านมาครับ อ๋อ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ เมื่อเห็นว่ามันเริ่ม ไม่มีอะไรออกมาแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมาซับน้ำได้เลยครับ คราวนี้นะครับเรามาดูความแตกต่าง เวลาเรามองสร้อยเส้นเดียวเนี่ยเราดูไม่ออกแน่นอนครับ เรามาดูนะครับนี่คือสร้อยเส้นแรกที่ผมโชว์ว่าเราได้ล้างแล้วนะครับ แล้วนี่คือสร้อยที่เราล้างเมื่อสักครู่ ดูใกล้ๆนะครับ มันจะขาวขึ้นมากว่าเดิมมากพอสมควรครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลยละครับ นี่เป็นภาพนิ่งก่อนล้างและหลังล้างนะครับ แล้วเมื่อกลับไปเทียบกับสร้อยอีกเส้นหนึ่งที่เราเปรียบเทียบกันก่อนล้างนะครับ เห็นไหมครับว่า ความสว่างใกล้เคียงกันแล้วครับ ถ้าเราคิดว่าเราล้างครั้งเดียวนะครับยังไม่ขาวพอ เราทำซ้ำได้ครับแล้วก็ลงซันไลต์ให้มากขึ้นได้ หลายคนก็มีอีกหลายวิธีครับบางคนก็ใช้มะขามเปียกบางคนก็ใช้น้ำมะนาวแต่ใช้แค่นี้ง่ายๆตามที่เรามีก็สวยสะอาดได้แล้วนะครับแต่ระวังนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าน้ำเดือดโดยใช้ไมโครเวฟต้องหาวัตถุใส่เข้าไปต้องเป็นพลาสติกนะครับใส่โลหะก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์บ้าง พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ